อุ้ยอุ้ยกูไม่อยู่นะกูไม่อยู่นะกูไม่ร่วมวงนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เจนนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมต้องเป็นอย่างนี้
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ น้องเบียร์ได้เข้ามาแล้ว
เบียร์ ขา สบายดีนะ
สบายดีค่ะพี่เจน
ขายอะไรหรอ
วันนี้จะมาขาย ขาย cushion ค่ะพี่เจน
มากับใคร มากับใครอ่ะ
วันนี้มากับสามีหล่อไหมคะพี่เจนดูหน้าเขาหน่อยสิ
ดูหน้าซีสามีน้องเบียร์ เอ้ยดีคนนี้ดีคนนี้ดี
ใช่ไหมหนูก็ว่าดี
เนาะ เบียร์ว่าดีพี่ก็ว่าดีจ้ะ กูว่าทำตัวไม่ถูก เอาดี
เออไม่มีใครทำตัวถูกแล้ว
โกต้า
ครับ
เรียกเฉย
<laughs>
พูดยังไงดีนะ
เรียกยู
มันเป็นภาพที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นอ่ะเนาะ
จริงๆเป็นวันที่ตื่นเต้นมาก
เออเราคุณอยู่ไหนครับ
เดี๋ยวเรียกให้นะคะ
เอออยากเจออะ
เบียร์จะได้เห็นความหล่อของสามีพี่
ๆโอเค ขอดูหน่อยค่ะพี่เจน
ได้ถ้าภาพนี้นั่งกันอยู่ในเฟรม4 คนแล้วก็กูไม่อยากจะคิดล่ะ ดีนะ
ค่ะพี่เจนหนูก็ว่าอย่างนั้น
ขยับมานั่งใกล้ๆสิ
หนูนั่งข้างหน้ากันละกัน
อ่าน้องนั่งกับพี่เจนครับ
โอเค
ขอดูหน้าใกล้ๆสิ
จ้ะ น้องเบียร์ชมตลอดเลยนะเจน
อีกทีสิ
คิมิโนโตะหรือเปล่า
คิมิโนโตะอาโปเดตาอีจาปาเดปาปอหนูน่ารักขนาดนั้น
คิมิโนโตะหรือเปล่า
easy อ่ะ
มา
ช่วยกันทำมาหากินค่ะ ช่วยกันทำมาหากินอ่ะขายให้กันค่ะขายค่ะเร็วๆขายกันค่ะ
คือไม่
ขายกันค่ะ
ชื่อคือช็อตพอเข้ามาปุ๊บตั้งใจว่าวันนี้
เอาขายกันค่ะขายกันค่ะเอากอดกันให้ดูหน่อยสักทีนึง
เออน่ารักอ่ะ
สวยอ่ะคนดูจะ
ภาพแห่งประวัติศาสตร์
มา
300,000แล้วค่ะ
ปกติเท่าไหร่จ๊ะ
ปกติเบียร์ขาย cushion อย่างเดียวนี่คือ390 390แล้วก็กันแดด1หลอดเนี่ยเบียร์ขายอยู่ที่290รวม2อย่างนี้นะเบียร์จะบอกทุกคนว่า680 บาทอุ้ยตื่นเต้นแต่สำหรับวันนี้เบียร์ให้ราคาพิเศษในไลฟ์พี่เจนเลยนะเอาไป299 บาทพอ
หยุด
ซื้อ1แถม1เลย
หยุด
เขาจะตอบ
เฮ้ยน้องไม่เคยให้ถูกขนาดนี้เลย
กอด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 
200เท่าไหร่นะ
299 บาทค่ะ
1 แถม 1
1แถม1ได้ไป2อย่าง
ขอ269
เอาละ
เอาละ
มวยมันถูกคู่เว้ย
โอ้ป๊า หนูบอกเลยว่าให้ตั้งราคาเต็มมาใช่ไหมคะ หนูบอกเฮ้ยตอนนี้คนได้ต่ำกว่า269พี่
ไม่ใช่อันนี้ราคาเต็ม
อ๋อมีคูปองไม่ต้องลดและจบค่ะ
เจน โอเคค่ะ
ไม่ตอนแรกคือราคา 690 บาทครับแล้วผมมาให้น้องตั้งมาเพราะเตรียมพร้อมกลัวแบบขายไม่ทัน
โล่งโล่ง บอกแล้วว่าให้มาลดในไลฟ์สด
เออ
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว จริงๆเบียร์แต่งหน้ารอคือตั้งแต่ที่รู้
บูมจับเวลา10 นาทีเพราะว่ามีครีมรักแร้มาด้วย
ได้กูหาโทรศัพท์อยู่
ตั้งแต่ที่เบียร์รู้ว่าเบียร์จะได้มาคือเบียร์พอมาวันที่13ปุ๊บเบียร์ตื่นมาแต่งหน้าแต่ตี 5
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
เบียร์ ตื่นเต้นมากเห็นไหมโอ้ย
ตื่นเต้นมากน้องตื่นเต้นมาก
ว้า ยรักเขารักเอยเตยหอมโอ้โหแต่งหน้าให้กันด้วย
เฮ้ยวันนี้เขาตื่นเต้นมากเลยครับ
ตะมูตะมีอุ้ยช็อตนี้น่าจะแบบโอ้โหเหมยหวานฉ่ำ
เอ้ยจริงอยากจริง ๆ ตั้งใจว่ามาถึงวันนี้อยากจะเอาหน้าจุ่มน้ำที่บ่อน้ำแต่ว่าเกรงใจสระน้ำพี่เจนไงหนู ก็เลยไม่จุ่มดีกว่า ก็ยังมีความเกรงใจอยู่ค่ะ ทุกคนก็เลย
โทรศัพท์หาย
ก็เอาแค่นี้ก็พอแต่งหน้าตั้งแต่ตี 5หนูไม่ค่อยตื่นเต้น
กดไม่ต้องเยอะนะคะ
คือแล้ววันนี้เขาทำของมาทั้งวันเลยนะ
ฮะ
ทำอะไรครับพี่ต้า
เขาทำก๋วยเตี๋ยวมาไปซื้อมาแต่ว่าทำมา20 อันแล้วสุดท้ายพอมาเห็นใช่ไหมคือคนเป็นร้อยเลยก็เลย <laughs> ไม่กล้าเอาเข้ามาให้
แต่ว่าต้องขอบคุณพี่ต้านะเพราะว่าติดตามเบียร์แบบชีวิตเบียร์ดีขึ้นมากๆเลย
อื ม ไม่แล้วเขาอะแล้วเขาผมจะบอกอันนี้จะเล่าให้ฟังจากแบบอันนี้นะคือเขาชมอันนี้ตลอดแล้วว่าอันนี้เก่งมากสุดยอดเลย เก่งมาก
ดีนะ
กดตะกร้าด้วยนะคะ
ทีนี้รู้หรือยังว่าทำไมวันนี้กูแต่งหน้าน่ะ
<laughs> ไม่หรอกจริงๆก็ สวยอยู่แล้วไม่ต้องแต่ง
พี่รู้หรือยังว่าทำไมหนูแต่งหน้าวันนี้
ฮะ
ลองคิดสภาพกูใส่ชุดนอนหน้าสดตอนนี้สิ
<laughs>
อาขายของ cushion ไป
เอาทุกคนค่ะ cushion เบียร์ขออนุญาตของเบียร์มีแบบเอาจริงเบียร์ตั้งใจนะว่าอยากจะให้หมดจริงๆภายในวันนี้ทุกคนใครอยากได้โปร
อ่าขอ เร็ว
cushion แถมกันแดดวันนี้จาก299จาก359ใช่ไหมคะวันนี้ซื้อ cushion แถมกันแดดทุกคนดูราคาให้เบียร์หน่อยว่าได้เท่าไหร่บ้าง ดูราคาให้เบียร์หน่อยว่าได้เท่าไหร่บ้าง ทุกคนดูราคาให้เบียร์หน่อยว่าได้เท่าไหร่บ้าง
ไม่เคยถูกเท่านี้มาก่อนครับลูกค้าน้องเบียร์จะรู้ว่าจากราคาปกตินะ690 บาทวันนี้คือไม่เคยถูกกว่านี้จริงๆ299ก็ไม่เคยเห็นน้องเบียร์กดจริงๆไม่เคยเลยแม้แต่ครั้งเดียว
ทุกคนตอนนี้ทุกคนกดได้ราคาต่ำกว่า299ทุกคนให้ทุกคนกดไปเลยนะคะให้ทุกคนกดไปเลยคือราคาพิเศษมากๆคุณแม่นะจาก1ตลับเนี่ยคือ359บาทแต่วันนี้ซื้อ1แถมกันแดด1ก็คือ299บาทเท่านั้น299บาทเท่านั้นใครยังไม่ยืนยันออเดอร์รีบยืนยันได้เลยค่ะ
อันนี้ คือแล้วใช้สองอย่างนี้คู่กันคือดีมากเลยครับคือใช้ครีมกันแดดก่อนแล้วจากนั้นก็โปะด้วย
ทุกคน อ่ะ
cushion คือหน้าจะเนียนมาก
ใช่คือเบียร์แต่งหน้าตั้งแต่เช้าจริงๆนะเพราะวันนี้คือแบบพูดตรงว่าตื่นเต้นจริงๆแล้ววันนี้แต่งหน้าไปคือแบบมือสั่นไปเพราะทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันแล้วก็แต่งหน้ากับกันแดดกับ cushion นี่แหละ
แต่งหน้า3 ชั่วโมงวันเนี้ย
ใช่
โอ้ทำไมแต่งนานอ่ะทำไม
ก็หนูก็ตื่นเต้นไงพี่เจนเพราะว่ามือหนูสั่นหนูไม่รู้จะจับอะไรเพราะหนูรู้ว่าหนูจะได้มาคือหนูหยิบอะไรไม่ถูกเลยหนูจริงคือแบบตื่นเต้นมาก
พี่ยังปกติเหมือนเดิมเลย
พี่กี่โมงกี่ชั่วโมง
3
เท่ากันเรา
มันก็ควรจะมีคนนึงที่ไม่ต้องแต่งไง
<laughs> ว่าแล้ววันนี้โชคดีนะที่ตื่นแต่งแต่ตี 5อ่ะทุกคน
ตื่นเต้นตั้งแต่ตี 5เลยเหรอ
ใช่หนูตื่นเต้นมากพอพี่ส่งไปบอกหนูว่า
ตื่นเต้นเหรอ
ตี 2ตอนนั้นว่าเออให้
อ่าใช่ใช่
อ่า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 
มาที่บ้านวันที่ 13 ใช่ไหม หนูลงไปเลยวันที่13หนูตื่นแต่ตี 4ตี 4ปุ๊บอาบน้ำเสร็จแต่งหน้าตี 5
อืมคิดถึงพี่
หน้าบ้าน
ไม่
เจน
มีลำถวายเหรอ
เคยใช้ไหม ใช่
ใช่
อ๋อ
แล้วก็ใช่ไหมเออ
แก้บนเหรอ
มีเหรอ
กดเสร็จเลย
ชอบว่ะ
คือ
มีเหรอ
อะไรใหม่ๆ
แล้วเนี่ยครับของน้องของต้ากับน้องเบียร์คือวันนี้คือใช้เหมือนกันของต้าใช้ก็ใช้
เวลาไปแล้ว
ใช่
ทุกวันเลยนะ
พี่ต้ารักเบียร์ปะ
สุด
งอ
ๆถ้าไม่รักไม่เคยเข้ามาทำอย่างนี้ด้วยแต่ว่าอยากเข้ามาช่วยเพราะน้องตื่นเต้นอันนี้รู้ว่าน้องตื่นเต้นมาก
โอ้ เออตื่นเต้นจริง
ยิวอยู่ไหนเนี่ยมาดิ
เออ
ๆทุกคนรีบกดนะคะ cushion หนึ่งแถมกันแดดหนึ่งนะคุณแม่นะ cushion หนึ่งแถมกันแดดหนึ่งทุกคนได้ไปบอกเลยว่าลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนเพราะว่านี้ราคาพิเศษมากนะคะใครที่แบบว่า แต่ไปทำงานกลางแจ้งทำงานตากแดดแล้วแบบว่าอยากจะหากันแดดที่กันรังสี UV ได้นะคะแนะนำเลย1หลอด30กรัมแล้วก็ cushion ทากันแดดปุ๊บ cushion ตามอยู่ได้ทั้งวันไม่เป็นคราบระหว่างวันแน่นอนนะคะไม่หยิ่งไม่เป็นคราบระหว่างวันแน่นอน
เนียนมากเนียนมาก
อ่า
ได้239บาทรีบกดรีบยืนยันออเดอร์เลยค่ะพี่เจนช่วยขายหน่อยสิ
cushion ครูเบียร์นะเมื่อวานได้มีโอกาสลองแล้วดีมีคุณภาพ
น้องเอาน้องเอาให้พี่เจนก็ได้
ถ้าทุกคนซื้อไปทุกคนจะต้องกลับมาซื้อซ้ำแน่นอนอันนี้คือ
สวัสดีครับ
มาไปบูมมึงลุกขึ้นไปมึงเป็นคนนอก บูมขอสี่คนในเฟซแป๊บเดียวกูขอร้องมึงอยู่ตรงนี้ก่อน
น่าดูเหนื่อยมาก
กูอยากได้มีโอเค
ครับ
วุ่นวายสมัย
ว้าเข้ามาอีกหรือเปล่า
เหรอ
เดี๋ยวเข้ามา
สู้ครับ
อยู่หลังบ้านครับ
โอ้ย
นี่เมื่อกี้ก็ถามโปต้าว่ารักเบียร์โปต้ารักเบียร์ไหม
รักสุด
ยิวรักเขาไหม
รักที่ตูด
คนอะไรมารักที่ตูดวะ
รักตูดใหญ่
รักรีบเลย
ว้าวแคปค่ะทุกคนแคปค่ะ
ฮะ
อ่ะจุ๊บหัวจุ๊บหัว
ๆดูเอา
หัวหัวบนหัวล่าง
เอาพร้อมกันหนึ่งสองจ้า
เออ
วะ
กูจะบ้าแม่
ทุกคนใครอยากได้โปรกันแดดผสม cushion เอ้ยอะไรวะเนี่ย
กดค่ะไม่ใช่หัวเราะกด
อ้าว พี่เจนหนูคิดไปแล้วว่าวันนี้คือหนูพยายามจะมาขายแต่หนูคิดว่าคนเนี่ยคือต้องพิมพ์หรือต้องกำลังไม่กดแน่นอนแต่ว่าคือกดคนละหนึ่งออเดอร์ได้นะคะทุกคนค่ะวันนี้คือมีของแค่
กล้องไป
5,000 ชิ้น 5,000 ชิ้นเท่านั้นใครจะกดนะคะ cushion แถมกันแดด cushion โอเค cushion แถมกันแดดนะคะ1หลอดกันแดดเนี่ย30 กรัมใครที่แบบว่าใช้กันแดดตัวไหนหน้าเป็นคราบนะคะเบนแนะนำอยากให้ลองจริงนะ1หลอดใช้ได้นานมากนะคะ1หลอดใช้ได้นานจริงๆแล้ววันนี้ซื้อ cushion แถมกันแดด
เคลียร์ดูละ
ราคา299 บาทถ้าใครได้ต่ำกว่านี้ทุกคนรีบยืนยันออเดอร์ได้เลยถ้าใครได้ต่ำกว่านี้นะคะรีบยืนยันออเดอร์ได้เลยก็คือได้ไป2ชิ้นน่ะคุ้มแน่นอนลูกค้าขอดูเนื้อกันแดดหน่อยกันแดดเนี่ยตัวนี้เป็นกันแดดที่
คือ 299อ่ะน้องลดให้แล้วนะคะคือปกติ
ใช่ลดจาก 359 บาท
คือลดมาเยอะนะ
เยอะค่ะเยอะเยอะ
จาก 600
เยอะแล้ว
สองอย่าง690ครับ
โอ้โห
ใช่ อันนี้เนื้อกันแดดจะไม่ได้ผสมรองพื้นนะคะจะเป็นแบบนี้ให้ดูก่อนเลยว่าพอทาไปเนี่ยคือมันจะเป็นงานกันแดดที่
ก็คือได้ทั้ง cushion และกันแดดเหรอ
ถูกต้องค่ะได้ไป2อย่างคือซื้อ1แถม1นะคะลูกค้านะ
วันนี้
ซื้อ1แถม1เห็น ไหมคะพอทาไปแล้วงานกันแดดคือสว่างขึ้นทันทีเลยทาไปแล้วกันแดดคือสว่างขึ้นทันทีดังนั้นวันนี้ใครที่อยากจะได้นะคะกัน
อืม
cushion แถมกันแดดนะ cushion แถมกันแดดวันนี้คือ2อย่างนี้ในราคา299 บาทตก150กว่าบาท
โอ้โห
ถ้าลูกค้าลงไปซื้อที่ไลฟ์เบียร์ลูกค้าก็จะซื้อ cushion ได้ในราคา359 บาทเพราะว่าโปรนี้เบียร์จัดให้เฉพาะในไลฟ์พี่เจนนี่เท่านั้น
ค่ะ อืม
ดังนั้นใครที่
ใช่ไม่เคยมีมาก่อนครับรับประกัน
ใช่
ไม่มีมาก่อน
เลยไม่เคยเห็นน้องกด
อ่ะกดให้น้องหน่อย support หน่อยถือว่ารับขวัญหลานเพราะว่าน้องกำลังท้องอยู
เอ้ยขอบคุณ
ขอบคุณคร
่
ครับขอบคุณมากครับ
ับ ใครจะกดนะคะให้ดูเลยว่าเนื้อกันแดดคือเกลี่ยง่ายแล้วก็ไม่เป็นคราบระหว่างวันด้วยซึมเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะนะลูกค้านะ1หลอด30 กรัมนะคะใช้ได้นานมากใช้ได้นานมากนะคะ
อ่ะเหลือ 5 นาทีไปกันที่ครีมรักแร้จ้า
ครีมรักแร้ทีนี้เบียร์ขอสำหรับคนที่แบบว่า รัก
คนท้องใช้ได้
จริงๆตัวนี้คนท้องยังไม่แนะนำเพราะว่ามีสารสกัดของตัว tranexamic acid เบียร์ก็ไม่ได้ใช้เพราะว่า เบียร์จะปล่อยให้รักแร้ตัวเองดำปล่อยให้ตูดดำอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้นคือน้องตั้งใจทำมาเอาไว้ใช้หลังที่คลอดเสร็จ
หลังคลอดคือจะปล่อยให้แบบว่าก็จะรอดูว่าถ้าแบบว่าคือเขาจะบอกว่าคนท้องเนี่ย คอดำเร็วรักแร้ดำขาหนีบดำเบียร์ก็เลยโอเคงั้นหลังคลอดเนี่ยจะมาลองใช้แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเบียร์ test กับพนักงานที่อยู่ที่ออฟฟิศเบียร์คือ test กับคนอ้วนหนักๆประมาณ140กิโลที่แบบมีปัญหาเรื่องคอดำนะคะขาหนีบดำนะแล้วก็
พี่การไปตามพี่หนุ่มกะลามา พี่หนุ่มกะลากับพี่ขวัญ
คือเขาก็ไปใช้ทุกคนเขาไปใช้ตอนนี้คือคอเขาคือดีขึ้นมาก
เดี๋ยวให้มารอนี้
test มาหมดแล้วครับคนที่แบบตีกอล์ฟของสมมุติว่าสำหรับคนที่ตีกอล์ฟอะครับมือด้านซ้ายจะดำถูกไหมคราวนี้ต้าก็ใช้พอใช้ปุ๊บประมาณแบบไม่เกิน7
ลูกค้า
วัน 10 วันเนี่ยเห็นผลเลยมันจะขาวขึ้นมาเสมอกันได้เลยครับ
ถูกต้องอ่ะเบียร์ขอแค่10วันเบียร์ขอแค่10วันลูกค้าลองเอาไปใช้ดูแต่ว่าคนท้องเบียร์อาจจะยังไม่แนะนำให้ใช้นะคะคนท้องยังไม่แนะนำแต่ถ้าใครที่แบบว่าหลังคลอดแล้วหน้าท้องแตกลายแตกลายแดงแตกลายดำหรือว่าขาหนีบดำตาตุ่มดำใช้ได้หมดเลยดำตรงไหนแขนดำตรงไหนจุดด่างดำตรงไหนคือใช้ได้หมดลูกค้า
ปกติแต่งหน้าเองนี่
แต่งหน้าเอง
ทำไมวันนี้ใช้ช่างล่ะ
เฮ้ยพี่กิฟต์เห็นไหม
พูดเหมือนกัน
ทุกคนหนูไม่ได้ใช้ช่าง
อ๋อแต่งเองสว
แต่งเอง
ย
แต่งเองแต่วันนี้แต่งนาน
ตั้งใจเป็นพิเศษนะ
เห็นไหมหนูบอกแล้วว่าหนูแต่ง3ชั่วโมงจริงๆหนูว่าจะ
แต่ว่าพี่แต่งแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วพี่
ใช่ไหมหนูก็คิดว่าพี่เจนน่าจะแต่งหน้าทุกวันเพราะว่าปกติก็ไม่ได้ชุดนอนก็ไม่เห็นแบบคือเราต้องแบบแต่งตัวดีออกกล้องใช่ไหมเราก็
ใช่ ใช่
เข้าใจ
อืม
ทุกคนค่ะครีมรักแร้นะครีมรักแร้ขออีกไม่แน่ใจว่าเหลือกี่ออเดอร์ทุกคน
เบียร์อยากได้กี่ออเดอร์ล่ะ
เบียร์อยากได้สัก 4,000 ออเดอร์ครีมรักแร้
โอ้ยังไม่ถึงเลย้อ่ะ
โอ
ทุกคนครีมรักแร้นะคะใครจะเอา1กระปุกนะ50กรัมค่ะ1กระปุก50กรัม หลังคลอดหน้าท้องแตกลายนะคะหรือว่าตาตุ่มดำตุ้มว่างคอดำทาได้หมดเลยหรือใครที่ตีกอล์ฟบางคนที่ตีกอล์ฟเนี่ยใส่ถุงมือข้างเดียวอย่างพี่ตาเนี่ย
คือเราอยากให้มันรีบขาวอะครับก็ใช้ได้ทุกจุดนะถ้าไม่คิดว่ามันจะเปลืองนะคือไอ้เงินมันไม่กี่บาทอยู่แล้วเราใช้ได้สมมติถ้าแบบไม่คิดว่ามันจะเปลืองก็ทาได้ทุกจุดครับแต่ว่าถ้า
ใช่
อ่ะ1 นาทีแล้วเร็ว
อยากรีบขาวนะ
เหลือ1นาทีแล้วทุกคนใครจะกดรีบกดเลยนะมีโปรเท่านี้แล้วนะเดี๋ยวจะไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปแล้วนะครีมรักแร้นะคะ1กระปุก50กรัมลูกค้า1กระปุก50กรัมนะคะใครจะเอาวันนี้รีบกดไปได้เลยนะคะใครจะเอาวันนี้
ถ้าอยากรีบขาว
อันนี้ทีมมุมช่วยเพื่อนขายไป
รีบกดไปได้เลย
เออโอ้ยบูมเงียบเลยนะว่าน้อง
ไม่ไง
อ่ะพี่บูม
เบียร์มาอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ไงก็เห็นขายกันอยู่ก็เห็นช่วยกันขายกันอยู่ช่วยกันทำมาหากินอยู่นะคะ
ได้
หนึ่งกระปุก50 กรัมนะคะวันนี้คือให้ราคาพิเศษเลยนะให้ราคาพิเศษไปก็คือ199ปกติเบียร์ขายเนี่ย259
จ้ะ
บาท
อ่ะคือ
เบียร์ขาย 259 บาท
จากคือต้องบอกก่อนนะว่าเบียร์จริงๆอะทำจริงๆครับสินค้าทุกสินค้าออกมานะดีหมดเลยนะคะแล้วก็ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนออกมานะคะจนมีเป็นกันแดดนะคะก็เป็นตัว cushion ตัวนี้ใช้ดีมากๆค่ะเพราะบูมใช้ทุกวันนะคะเชื่อบูมนะแม่เชื่อบูมนะบูมใช้ทุกวันจริงๆค่ะบูมใช้ทุกวันจริงๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะรีบเลยนะคะกดตะกร้าได้เลยนะคะรีบกดตะกร้าตอนนี้ได้เลยนะคะเพราะตอนนี้เหลืออีก10วินาทีสุดท้าย10วินาทีสุดท้าย10ค่ะ9ค่ะ8ค่ะ
วัน หอมมากดับกลิ่นตัวได้ด้วย หอมมาก
แปดเจ็ดหก
7 ค่ะ 6ค่ะ5ค่ะ4 ค่ะ3ค่ะ2ค่ะ1ค่ะ
สี่
หมดเวลาค่ะ
เชื่อบูมค่ะเชื่อบูม
เนี่ยเห็นไหมล่ะ
โอเค
บอกแล้วเชื่อว้ายโอ้ยให้อีกสัก100บ้านได้ไหมอะอยาก80 ล้านไปกับเบียร์
คุณเจนแล้วไอ้รอบที่แล้วที่เอาน้ำซอสมาขายคือติดเทรนด์อันดับหนึ่งเลยนะ
เออหมด
ต้อง
ขอบคุณมาก
แล้วค่ะ
ขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณมากๆขอบคุณ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เย
มากๆเลย
สุดยอด
้
คือแล้วตอนนี้ก็ feel ว่าแบบอาจจะไปต่อที่แบบหรือว่ายังได้อีกรอบไหมน้ำซอส
วันนี้หรอ
ไม่ใช่วันหลังครับวันหลัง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 
วันนี้รอก่อนค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเราจัดให้น้ำเยียซ้อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยว
มาเลย
ได้
อันนั้นเขาจะเป็นผูกเสี่ยวกันแล้วเหรอคะ
เอามาเลยรอบหลัง
ไม่ใช่ไม่ได้ผูกเสี่ยวอะไรแต่ว่าเรา happy กับ
เออ เจ
วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
คุณเจนเอ้ยเออผม happy กับคุณเจนกับคุณนิวมาก
วันนี้วันที่อะไรอ่ะ
วันนี้วันที่13ค่ะพี่เจน
เอาคิวหลังๆก็ได้14อ่ะ
วันนี้วันที่10
อันนั้นก็กินน้ำ
เออได้นะได้นะ
โอ้
โอ้
โอ้ยขอบคุณ
ย
ยน่ารักจัง
ครับพี่ขอบคุณครับ
เป็นห่วงกันจ้า
เลย โอ้ยพี่นั่งตั้งนานแล้วคอแห้งยัง
บ้า
อ่ะตอนนี้เบียร์ได้ 2,500 บ้านกดให้เบียร์อีกสัก500บ้านได้
ไม่ได้กินเลย
อ่
ไหม
อ่ะเดี๋ยวขอครีมรักแร้ก็ได้ค่ะขออีก500บ้านก็พอครีมรักแร้รักแร้ดำคือตัวนี้ดับกลิ่นเต่ากลิ่นตัวได้ด้วย
า จ้ะนะคะ
ดูหน้าเฉยอยากเห็นมานานละ
นี่
หนูก็อยากเจอพี่ตัวจริงจริงๆถามใคร
เอ้ย แหม
อยากเจอคือให้พยายาม
แหมอยากเจอตื่นเต้นจริงๆเหม่งเลย
จริงตื่นเต้นจริงวันนี้เป็นวันที่ตื่นเต้นมากเป็นวันที่รู้สึกว่าตัวเองประหม่าเหมือนกันนะแบบ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร
มาก
พอมานั่งหน้ากล้องปุ๊บรู้สึกแบบแล้วมานั่งข้างคือแบบ สิ่งที่พูดมาคือจำมาคือจำอะไรมาบ้างวะลืมหมดแล้วว่าจะขายจะทำอะไรจะยังไงบ้างวะคือมีอะไรต้องขายบ้างวะคือสูตรอะไรลืมแล้วว่าสรรพคุณของตัว
จ้ะ
ทำไมอะมันมีอะไรทำไมต้องประมาททำไม
เองอะไรบ้าง เฮ้อคือตื่นเต้น้คือแบบว่า
ตื่นเต น
อันนี้เจอตัวจริงเป็นรอบแรกปะ
คือมัน
ทำไมเหมือนเป็นตำรวจอะยืนคุมอะ
มึงเจอ
คือจะ
กัน
มันเป็นตำรวจ
จริงๆแล้วจะบอกว่า
ไม่นี่กูขอสัมภาษณ์ได้ปะ
เออ
มึงเจอกันครั้งแรกปะตัวเป็นๆอ่ะ
อ่ะ
ตัวเป็นๆนี่คือ่ครั้งแรกแต่ว่า
ใช
เออ
เหมือนถ้าเคยเจอผ่านแบบว่าผ่านๆเนี่ยคือ น่าจะมีแบบครั้งหนึ่ง
ก็ตอนนั้นที่พี่อะอยู่บนอันผาดแล้วหนูอะอุ้ย
แล้วทำไมหนูจำได้อ่ะ
อุ๊ย
อุ้ย
ไม่ใช่ไม่มีอะไรอ่ะต่อ
เอ้ย
เอาแล้วเอา
ครีมทารักแร้
เอาแล้ว
เอาแล้วท็อปมึงรู้ไหม
ทาตูดดำดักดำทาได้ ฮะ
ขายต่อไปขายต่อ
อ่ะ
คนจะขึ้น300,000 แล้วพอพูดว่าเอาผาดอะเร็ว
คน 300,000แล้วขายต่อขายต่อ
อ่ะดูอะไรนะ
ๆขายต่อ
โอเค
ขายต่อขายต่อ
ครีมทารักแร้ทุกคนค่ะ1กระปุก50กรัมนะคะขาหนีบดำรักแร้ดำกินตัวกินเต่าแรงใช้ได้หมดทุกคน1กระปุก50กรัมวันนี้ราคาพิเศษ199
คือ
บาทพอ
ถ้ากูบอกว่า
ว้า ว
เจอกันที่ไหนนี่ชาวเน็ตคือเฮ้ยเลยอ่ะ
จริงป่ะเนี่ย
นะคะอ่ะ
เจอกันวันนั้นครั้งแรกคือทุ่งสงอ่ะ
อ่ะใช่ใช่
หนูไปกับใครอ่ะ
ค่ะพี่เจน
อ๋อ
อ๋อ
ไปกับน้องไปกับน้อง
แล้วพี่เจนไปกับใครอ่ะ
อ้าวอยู่กับยิวจ้า
รับมุกเก่ง
ทุกคนค่ะวันนี้หนูอาจจะลดให้ถูกกว่านี้นะคะแต่ว่า ไม่แล้วเอาไปราคา199เนี่ยถูกต้องแล้ว ร้องเพลงเขาบอกว่าร้องเพลงอ่ะใช่ใช่
3,000 บ้านแล้วนะน้องเบียร์ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
แข็งแรงแข็งแรงนะ
เก่งมากอ่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่าเสียหายค่ะพี่เจน
ขอบคุณมากครับเจขอบคุณมากครับเจขอบคุณมากเลยครับ
150,000 เอาแสนเดียวแล้วขวัญหลาน 50,000
โอ
น้องจ่ายมาแล้ว100,000
้
น้องจ่ายมาแล้ว 100,000ไม่ต้องจ่ายอะไรแล้ว
ก็ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม
ไม่ต้องจ่าย
ฮะ
ค่ะ
เพิ่ม
รับขวัญเด็กเขา
รับขวัญหลาน
โอ้
พี่เจนไม่คิดตังค์เพิ่ม
ไม่คิดตังค์รับขวัญหลาน
รับขวัญรับขวัญ
โอ้
โอ้ยขอบคุณมากน่ารัก
นะคะ
ย เอ้ย เอ้ยรักเอ้ยรักไอ้เต้หรอเอ้ย
อ่ะ
ขอบคุณจริงๆซื้อให้แล้วก็ทำขอบคุณค่ะ
จ้าเดี๋ยวเอาค่อยคิดค่าก๋วยเตี๋ยวคิดเต็มอันนั้นอ่ะ
เอาเหรอ
เอา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
รับขวัญแล้วนะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
300,000 คนมาทำอะไรเริ่มมางั้นเรามาเล่านิทาน
300,000 คนมาแล้ว 300,000 คนมาแล้ว
อ๋อเล่านิทานก่อนเล่า
งั้นเรา
ต่อไป
นิทานก่อนเล่านิทานก่อนอ่ะ
กันดีกว่า
เล่านิทานก่อน
หยอกหยอกไปดิ
กดได้นะคะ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 
โอ๊ย
มาจ้ะ
อ่านแล้ว